โอ้
การไม่ดีจ้ะแต่หนูไม่ผิดนี่เขาก็ต้องจ่ายให้ใช่ไหม
เกิดอุบัติเหตุพี่น้อง
เขาแซงกันแล้วเขาหลบไม่พ้นเขาก็เบียดมาเบียด
ประสานงา นี่ครับ
รถที่เราอยู่ในเลนกัน ได้ เนี่ยเลยไฟแดงมาหน่อยนึง เลยไฟแดงมาหน่อยเนี่ย พี่ก็ขับ
สามคันพี่น้อง
มาตรง
พอดีผมจะแจ้งเรื่องอุบัติเหตุหน่อยครับ
วั ดสันติเนี่ย
ครับ
พี่ก็ออก
ระวังระวังนะครับระวังรถ
พี่ก็ออกจากอู่มาแล้วก็ขึ้นมาแป๊บนึงชนกันสามคัน
คนเป็นไรไหม ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ปลอดภัยหมด
คนปลอดภัยนะครับ
ไปใส่หมด
ครับคนปลอดภัย
พี่ออกมาจาก
ประมาณสัก
ออกมาจากบ้านพี่ก็มองทางขวามา
1 กิโลเมตรนะครับ
ออกมาทางขวาหน่อยจะเจอแล้วจ้ะ
เนี่ยสามคันครับ
ฝั่งนี้แหละฝั่งทะลุทางบ้านพี่เลยแหละ
แต่ โอเคแล้วคนปลอดภัยโอเคนะครับ แต่รถอ๋อครับตามว่ากันไปประกันเรียกประกันครับ เรียกประกันนะครับ คนปลอดภัยแต่ตกใจใช่ไหมครับ
ใช่ห
มายังไงคุณมายังไงคุณ
นูก็มาทางเลนของหนูปกติ
ใช่ครับ
แล้วเขาแซงขวาขึ้นไปแล้วเขาหลบรถคันนู้นเขาก็มากระแทกหนูอ่ะ
อ๋อ
หนูจะรอดไหมดีหนูไม่หล่นลงน้ำไปเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นด้วยกลัว
คุณแจ้งประกันคุณยัง
ไม่มีประกันแต่หนูจะมีแต่พรบเพราะว่ารถหนูไม่เคยชนเลยขับมาเป็น 10 ปี
โอเคโอเค ต้องทางฝ่ายตรงข้าม ถ้าคุณดูคุณก็บอกตาม
ใช่ งงมากเลย
หน้าเสือ
ดีหนูไม่พลิก
ตาม เนี่ย
ความใจ
ตามความเป็นจริงครับตามความเป็นจริงแต่โอกาสโอ้โห
กราบรถเขาแต่หนูกลัวลงหนูจะติดแน่ๆถ้าไม่ติดคานข้างๆเรื่องใส่ร่วงคว่ำแน่ๆคว่ำลงน้ำแน่ถ้าไม่ติดคานข้างๆ
ไม่ ใช่ ดีแต่ดีแต่คนปลอดภัยนะโอเคเลยครับ
หนูก็เอาแค่คนปลอดภัยแล้วเงินทองหาใหม่ได้จ้ะพี่
เพราะ ใช่แต่น่ากลัว
ฮัลโหล ฮัลโหล
น่ากลัวเลยนะครับนี่พี่น้องแต่คนปลอดภัยครับ
รถยังไม่ขยับเลยพี่เพิ่งชนกันเมื่อกี้นี่เองหนูไม่รู้ว่าพี่จะประเมิน
อืม
เท่าไหร่
เห็นไหมครับ ถ้าตกลงไปตรงนี้โอ้น้ำนะครับนี่คลองตรงคลองพี่น้อง โอเคครับสองอันนี้คันอีกคันหนึ่งครับ สามคันพี่น้อง น่ากลัวครับ เส้นเนี่ยเส้นไป อยุธยาภาคีนะครับออกมาจากไอ้วัดหลวงพ่อสำเร็จเส้นนี้ครับเส้นคลอง นะครับ โอเคพี่น้องครับขอบคุณครับโอ้โห